สวัสดีช่วงแลงๆเนาะครับหลังเลิกงานเนาะครับพี่น้อง มาพบกับเกษตร ทอต่ออีกแล้วครับพี่น้อง เกษตร ทอต่อกา เป็นคนอำเภอหนองบัวละเวเนาะครับ อำเภอหนองบัวละเวจังหวัดชัยภูมิครับ เมื่อนี้ก็สิพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยมันเนาะครับพี่น้องมาฉีดปุ๋ยมัน ตอนนี้มันก็อายุได้สิบเอ็ด มื้อเนาะครับสิบเอ็ดมื้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วครับ มันแปลงนี้ผมปลูกไปก็ เริ่มปลูกก็ตอนแล้งตอนแล้งของวันที่เจ็ดนาะครับตอนแล้งของวันที่เจ็ด แล้วก็ ปลูกเสร็จเมื่อวันที่ เช้าเช้าของวันที่สิบนาะครับเช้าของวันที่สิบ มันสิบเอ็ดมื้อก็ตีประมาณนี้เนาะครับจะประมาณนี้แล้ว ก็ตีแตกเห็นใบเห็นหยังแล้วนะครับพี่น้อง ก็ตีแตกเห็นใบเห็นหยังแล้ว บางอันก็แตกยาวแล้วเนาะครับพี่น้องบางอันก็ที่ได้ประมาณนี้แล้วอันนี้มันสิบเอ็ดมื้อนะครับ ก็ที่ได้ขนาดนี้แล้วเนาะ บางต้นนะครับ สำหรับท่อนมันที่สมบูรณ์นะครับท่อนมันที่สมบูรณ์จะได้ขนาดนี้แล้วประมาณนี้ แล้วอันที่บ่ทันแตกก็มีนะครับพี่น้อง มันเป็นบางต้นบาง บางอันนั่นเนาะเพิ่งเพิ่งจะเริ่มแตกก็มีนะครับพี่น้อง เพราะว่าความสมบูรณ์ของท่อนพันธุ์มันมันบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ บ่สมบูรณ์ปานใดมันก็ที่แตกซ่าจังซี่ครับแตกซ่า แตกซ่า <coughs> นี่ครับอย่างเช่นต้นนี้ก็ก็เพิ่งจะเริ่มแตกขึ้นมาเนาะครับเพิ่งจะเริ่มแตกขึ้นมา ส่วนอันนี้นั่นของเขาเริ่มแตกมาจากใต้ดินเนาะครับแตกมาจากใต้ดิน ส่วนอันที่โผล่ขึ้นมาก่อนนะครับมันจะเริ่มต้นใหญ่มีใบ ได้สองสามใบแล้วนะครับพี่น้องเบิ้ง อันนี้เป็นมันมันสิบเอ็ดมื้อนะครับมันอายุได้สิบเอ็ดมื้อครับ มาถ่าย ให้พี่น้องเบิ้งนะครับให้พี่น้องเบิ้ง นะครับที่พาไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับเบิ้งเรื่อยๆเบิ้งอันใดแตกก้อนที่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์มากนะครับมันที่ได้ขนาดนี้แล้วครับเนี่ยมันสิบเอ็ดมื้อ แต่ว่าผมว่ามันที่ ที่ขึ้นต้นนะครับต้องต้องหาแนวมา ให้มันชะงักจากน้อยเนาะครับพี่น้อง ให้มันชะงักจากน้อย เบื้องด้วยสายตาแล้วตอนนี้ก็เกิดได้ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของการแตกใบเนาะครับ เบื้องด้วยสายตาเนาะครับเบื้องด้วยสายตานี่จะจะเห็นเกือบ เต็มแปลงแล้วครับพี่น้องเกือบเต็มแปลงแล้วเขียว เกือบเต็มแปลงแล้วเนาะ พาไปเบิ้งหลายๆต้นนะครับ หลายๆต้น นี่ครับ ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย ต้นนี้จะแข็งแรงกว่าหมู่ครับ เพราะว่า ข้อตามันจะสูงทีกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นเมื่อกี้มันจะสูงขนาดนี้แต่ว่าข้อตาเขาห่างครับ อันนี้มันจะ รู้สึกว่าจะสมบูรณ์กว่าครับ รู้สึกว่าจะสมบูรณ์กว่า นี่ครับ ถ่ายมุมกว้างๆให้พี่น้องเบิ้งเนาะ อันนี้เป็นเวลาหลังเลิกงานของผมนะครับ พี่น้อง เวลาหลังเลิกงานของผม เวลาเลิกงานก็สี่โมงครึ่งเนาะครับพี่น้อง เวลาราชการนั่นแหละครับ สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ้งเนาะ ว่าที่เป็นแบบใดเนาะครับ เมื่อนี้ก็มาฉีดปุ๋ยทางใบเนาะครับ ฉีดทางใบ ปุ๋ยผมมีอย่างเนี้ยเนาะครับพี่น้อง ที่พาไปเบิ้งว่าปุ๋ยผมมีอย่างเนี้ย นี่ครับ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่ผมหมักเองเนาะครับพี่น้อง มันจะมีสีประมาณนี้ครับ สีประมาณนี้ อันนี้ผมหมักจากอัน อันนั้นนะครับพี่น้อง หมักจากเศษปลานะครับ หมักจากเศษปลาแล้วก็พวกโลกหมูนะครับ พวกน่องหมูนะครับ หมักรวมกันเลยครับ เศษปู เศษปลา เศษ เศษกุ้ง เศษหอยครับ หมักรวมกันเลย ในในในโอ่งเดียวกันเลยนะครับ พี่น้อง อัตราในการใส่ก็คือ ผมใส่ เพราะว่าผมเฮ็ดเองเนาะ ผมใส่สองกระป๋องปลาครับ ต่อน้ำเป้หนึ่งเนาะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ สองกระป๋องปลาต่อน้ำเป้หนึ่งครับ ต่อน้ำเป้หนึ่ง แล้วก็ฉีด ลักษณะการฉีดของผมนะครับ พี่น้อง ลักษณะการฉีดของผมก็คือ ตอนนี้มันยังน้อยด้วยอยู่อยู่เนาะครับพี่น้อง มันยังน้อยอยู่ ผมก็ฉีดใส่เทียละต้นนะครับ ฉีดใส่เทียละต้น เดินล่องกลางไปเลยครับ แล้วก็ฉีดใส่เทียละต้น ซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะครับพี่น้อง ฉีด เทียละต้นซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยครับ ถ้ามันเริ่มใหญ่ขึ้นมาจากน้อยทรงมีพุ่มมีอย่างแล้วเขาก็ ค่อยฉีดสาดไปเทียละสองร่องนะครับ พี่น้อง ฉีดสาดซ้ายขวาไปเทียละสองร่อง ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ เขาสามารถ พ่นไปเทียละต้นได้ครับ เขาบ่ต้องเฝ้าครับ เขาบ่ต้องเฝ้า เขาค่อยๆเฮ็ดไปยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า เขาก็มา ได้มื้อละสี่ร่องห้าร่องก็ยังดีครับพี่น้อง มื้อละสี่ร่องห้าร่องก็ยังดี มันขึ้นอยู่กับการเขาแบ่งเวลาเนาะครับพี่น้องในการเฮ็ดงานเนาะถ้าเขาแบ่งเวลาเปลี่ยน งานเขาก็ได้หลายครับเต็มประสิทธิภาพของเวลาที่เขามีเนาะครับพี่น้อง เต็มประสิทธิภาพของเวลาที่เขามี ถ้าเขาแบ่งเวลาเปลี่ยนเนาะ จังของผมนั่น ผมก็มีเวลาแค่ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะครับยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงแล้วก็เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเนาะ เสาร์อาทิตย์ บางมื้อผมได้ไปเข้าเวรกะ กะบ่ได้มาเฮ็ดเนาะครับพี่น้องกะเวลาเฮาก็น้อยลงไปอีกมื้อใดได้เข้าเวรเนาะ อันนี้มาถ่ายต้นมันหลายๆมุมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง อันนี้ <coughs> กลับเป็นมันอายุ อีกรอบนะครับสิบเอ็ดมื้อนะครับสิบเอ็ดมื้อ สิบเอ็ดมื้อบางแถวก็สิบสองมื้อนะครับบางแถวก็สิบสองมื้อสำหรับมันแปลงนี้ครับ ส่วนที่สิบสองมื้อนี่ก็ที่ประมาณสามสี่แถวแรกนี่แหละครับเพราะว่าผมเริ่มปลูกมัน ตอนแรงวันที่เจ็ดเนาะตอนแรงวันที่เจ็ดหลังเลิกงานเนาะครับพี่น้อง แล้วส่วนทั้งพี่ผมปลูก วันที่แปดที่เก้าที่สิบเนาะไล่ตามลำดับไปเลยเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้จ้างคนครับผมบ่ได้จ้างคนผมผมก็ปลูก สามคนพ่อแม่ลูกครับปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปมื้อละน้อยครับ เมียกับเสาครับเพราะว่าเฮ็ดของเจ้าของเนาะ นี่มาเบิ้งอันนี้ต้นนี้ก็สมบูรณ์ครับ นะครับ ต้นนี้สมบูรณ์แต่ว่าต้นนี้ทรงทรงขอตายาวนะครับมันจะบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ผมบ่ค่อยมักครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มฉีดปุ๋ยทางใบเพื่อให้เขา อันนั้นลงนะครับเพื่อให้เขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับสมบูรณ์ที่สุด ตอนนี้ก็เรื่องหญ้าเรื่องหยังก็บ่ค่อยมีครับสำหรับมันแปลงนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับเป็นเคี้ยงเสีย เคี้ยไปเสียครับเขาต้องมาไล่โลกออกด้วยครับพี่น้องไล่โลกออกเพราะว่ามันยาวไว้หลาย ยาวไว้หลายครับ เขาต้องมาเคี้ยออกครับบ่ซั่นมันที่ พันสายน้ำหยดเขาแล้วก็ พันต้นมันเขามันจะเฮ็ดให้ต้นมันเขา เยซ่าเนาะครับเยซ่าแล้วก็จะเลื่อนเติบโตซ่า นี่แหละครับ ผมมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามัน เป็นแบบใดแล้วเนี่ย แล้วก็ มาฉีดปุ๋ยแบบใดเนาะ ผมก็ฉีดไปเทียละต้นนึงสิแหละครับสองฟังเบี้ยมกันสองฟัง ซ้ายขวาซ้ายขวาฉีดไปเรื่อยๆครับฉีดไปเรื่อยๆ มื้ออื่นเช้าก็ที่มาฉีดอีกรอบนึงนะครับ ฉีดเช้าแล้งเช้าแล้งครับเช้าแล้งเช้าแล้ง จังใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมน้ำนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมน้ำเนี่ย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะครับ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมจนจบนะครับพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณครับ